สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตหน้างานบ้านเรานะครับ ที่อุทัยธานีเป็นบ้านชั้นครึ่งที่เราเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้ นี่ห้องนอนเรานะครับ เป็นการก่อนะครับ ก่อได้แล้วที่เราใช้อิฐมอญเป็นการก่อนะครับ เททับหลังนะครับ เทเอ็นด้วย แล้วก็ช่างก็จะมีเททับหลังข้างบนด้วยครับ บ้านเราช่างมาตรฐานนะครับ นี่ต่อไปก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเราก็จะมากว้าง1.80 เมตรลึกประมาณ2 เมตรกว่านะครับ แล้วก็ช่างก็จะก่อหลบ ผนัง หลบท่อหลบทุกอย่างให้นะครับ ช่างก็จะทำให้เรียบร้อย ข้างล่างก็จะดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแผนข้างล่างให้ดูอีกทีนะครับ ว่า รูปแบบมันจะประมาณไหนนะครับ ต่อไปนะครับทางนี้นะครับก็เราก็จะมี ผนังกั้นนะครับ อันนี้จะเป็น ห้องนอนนะครับ แบบเป็นแบบ ห้องนอนผสมห้องแต่งตัวได้ด้วยนะครับ นี่ดูแสงของเรานะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่านะครับ นี่ หน้าต่างเราก็จะกว้างหน่อย เพื่อให้รับบ้านสวยๆนะครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นบ้านแม่เราเองนะครับ เราก็จะยกพื้นสูงหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมชั้นล่างกันต่อนะครับ ไป ครับ เราก็มาต่อกันที่ชั้นล่างนะครับ นี่ ชั้นล่างอันนี้ก็จะเป็นห้องโถงเรานะครับ อันนี้เป็นบันได ขึ้นไปนะครับ7 ขั้น นี่ ช่างได้บอกไปแล้วครับ7 ขั้นชั้นล่าง ต่อไปเราก็จะพาไปแนะนำนะครับ ห้องโถงเราก็จะมีประมาณนี้ ไม่กว้าง น่ารักตะมุตะมิ ต่อไปก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ ห้องทำงานของเรานี่กว้างอยู่ 4 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ ไม่รวมระเบียง นี่ เราก็เปิดประตูเข้าไป รับเข้าให้ นี่ครับ เราก็จะมี ห้องทำงานนะครับ นี่โซนห้องทำงาน ต่อไป ก็จะเป็นห้องนอนน้อยนะครับ นี่ ห้องนอนน้อยของเรานะครับ นี่ ก็จะกว้าง ไม่กว้างมากนะครับ ยาว2 เมตร8 2 เมตร 5 เซนกว้างประมาณ2 เมตรนะครับ ห้องนอน อันนี้ต่อไปก็เป็นห้องน้ำนะครับ ชั้นล่างนี่ก็ห้องน้ำเล็กหน่อยเรา ลดขนาดมันให้มันเล็กลงนะครับ เพื่อให้เหลือพื้นที่ใช้สอยได้มากขึ้นนะครับ ต่อไปเราก็จะมาถึงห้องครัวเราครับ ห้องครัวเรานี่นะครับ นี่มีหน้าต่างอันใหญ่โออาอลังการ ใช่ แล้วก็มีซิงค์ตรงข้างหน้าตรงนู้น นิดนึงครับ ห้องครัวเราก็จะประมาณ4 เมตรคูณ 3.5 เมตรครับ ห้องครัวนะครับใช่ อันนี้ก็จะไปลงไปชั้นล่างเป็นโซนซักล้างนะครับ ของเราสร้างหลังเดียวนะครับ ได้ครบทุกเวอร์ชันได้ครบทุกตำแหน่งเลยนะครับ นี่ ใช่ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ชั้นพื้นเลยนะครับ ชั้นแรกสุด ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็มีที่จอดรถ หรือว่าเอาไปทำอเนกประสงค์อย่างอื่นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ไป มาต่อกันที่ชั้นล่างนะครับ ชั้นพื้น นี่ ชั้นพื้นของเราก็ข้างล่างเราก็ก่อปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็บันไดทางขึ้นของเราแค่นี้ นี่แล้วก็จะมาแนะนำ อันนี้ที่จอดรถนะครับ แต่เราจะทำเป็น ปูกระเบื้องทำเป็นห้องที่อเนกประสงค์ไว้นั่งเล่นนะครับ ใช่ ของเรานี่พื้นเรานี่สูง3 เมตรนะครับนี่ จากพื้นนะครับถึงไปตรงนี้3 เมตรนะครับ รวมพื้นข้างบนไม่รวมคานนะครับ ก็จะ3 เมตร แล้วก็โรงรถของเราอ่ะ ก็จะไปอยู่ริมนู้นแทนนะครับ นี่ อันนี้เราก็จะทำเป็นโรงรถแทนนะครับ ให้รถมาจอดตรงนี้แทน ตรงนี้เราก็จะเป็นที่นั่งเล่นได้นะครับ แล้วที่เราบอกไว้นะครับ นี่ห้องน้ำเราใช่ไหมครับ เขาก็จะก่อลงมาถึงข้างล่างอีกทีนึง ปึ๊บท่อมันก็จะถูกปิดหมดแล้ว ท่อห้องน้ำเราก็จะถูกทำฝ้าปิดไว้ให้หมดเลยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับ บ้านก็ประมาณนี้ครับ ช่างดีก็ต้องช่างเพลินนะครับ อยู่รับผิดชอบอยู่รับสร้างบ้านอยู่แถว นครสวรรค์นะครับ อุทัยธานีนะครับ แนะนำเลยนะครับ ช่างเขาดีนะครับ ฝีมือดีนะครับ นี่ไป ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่องอาทิตย์กินโพครับ สวัสดีครับ